สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ESSO Channel นะครับวันนี้นะครับผมมีกระแสเทรนด์ Twitter อีกแล้วนะครับสำหรับ Hashtag Money นั่นเองนะครับผมมียอดรีทวิตมากกว่า หนึ่งแสน ครั้งนะครับเพราะว่าชาว Blink เนี่ยมาอัปเดตนะครับแสดงความยินดีกับ LISA blackpink นะครับที่ยอดวิวตอนนี้ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวแล้วนะครับแถมติดอันดับในหลายประเทศอีกด้วยนะครับเพลง Money นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลเดี่ยวนะครับของลิซ่าและลิสามโนบาลหรือว่า LISA blackpink นั่นเองนะครับล่าสุดแฟนๆก็ตั้งตารออย่างไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าคลิปมาตามเวลานัดเลยนะครับทำเอาตะลึงในความ fierce ของลิซ่านั่นเองนะครับที่ยังยกให้เป็น Queen of Dance เหมือนเดิมแม้หลายคนนะครับจะแอบบ่นว่าเวียนหัวกับมุมกล้องต่างๆหรือคาดหวังกับความแซ่บเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมและท่าเต้นว่าลิซ่าเนี่ยยังสามารถปังและเพิ่มดีกรีความฮอตได้มากกว่านี้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ยังคงสัมผัสได้ถึงความเผ็ดของเจ้าตัวในวิดีโอนี้ได้อยู่ดีนะครับจนแฟนๆนะครับถึงขั้นบ่นน่าจะทำเป็นมิวสิกวิดีโอให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยหลังจากปล่อยคลิป Exclusive Performance นะครับผมเพลง Money ออกมาสามารถทำยอดวิว หนึ่ง ล้านวิวได้ภายใน สิบห้า นาที และแตะ สองจุดแปด ล้านวิวนะครับภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งเพลงนี้นะครับยังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการเพลงเกาหลี ด้วยการเป็นศิลปินจาก K-pop คนแรกที่ส่งเพลงขึ้นอันดับหนึ่งติดชาร์ตของ Lab Digital Song Sale นะครับของ Billboard นั่นเองนะครับซึ่ง Billboard บอกว่า Money นะครับทำยอดขายไปประมาณ หกพันเก้าร้อย ก๊อปปี้ เอาชนะผลงาน Way Too Sexy นะครับของ Superstar Drake นั่นเองนะครับที่ทำยอดขายไปประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ก๊อปปี้ และยังมียอดขายมากกว่าผลงานศิลปินระดับโลกมากมายไม่ว่าจะเป็น Industry นะครับ Baby ของ Lil Nas X นะครับกับ Jack Harlow และ Lose Yourself ของ Eminem นั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเรามาส่องความคิดเห็นนะครับชาว Blink ใน Twitter กันดีกว่านะครับว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับมาที่ Account นี้กันแล้วกันนะครับเขาบอกว่ายอดวิวหนึ่งร้อยล้านวิวภายในสิบห้านาทีนับตั้งแต่เปิดตัวลิซ่าเก่งมากมีคนมากมายที่คิดจะหยุดยั้งหนูแต่เชื่อมีเถอะว่าพระเจ้าไม่คิดแบบนั้นมาต่ออีกหนึ่งคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับชอบอะซีนนี้มันเป็นอะไรที่ทรงพลังพอๆกับจุดไฟเลยหนึ่งร้อยล้าน เอ็ม แล้วเย่เย่เย่ นี่มาต่อที่คอมเมนต์นี้ก็แล้วกันนะครับเขาบอกว่าป่าซินน่ารักกับลิซ่าเสมอก็เปิด Money ระหว่างเดินทางไปเลยสิคะความ support นี้ก็ feel คนรวยอะลิลี่ทีมนะครับได้รีทวิตบอกว่าลิซ่าเป็นศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop คนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่สามารถพาเพลงเข้า Official Single Chart ของ ยู เค ได้ถึงสองเพลงโอ้โหยินดีกับลิซ่าด้วยนะครับเก่งมากๆเลยนะครับความฮอตความปังเนี่ยต้องยกให้กับ LISA blackpink เลยนะครับมาต่อที่ Account นี้ก็แล้วกันนะครับเขาบอกว่าน้อง Money โปสเตอร์มันตัสกว่า title อีกลูกสาวแต่ก็นะสถิติที่ Dance Performance ที่ไวที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปิน K-pop อ่ะสิบห้าวันแปดชั่วโมงแซง เอช วาย แอล ที ของหัวนมของหัวนมได้กลิ่นเพลงค่าน้ำนมแรงมาก <laughs> อันนี้เพลงค่าน้ำนมนะครับ ก็น่าจะเป็นเพลงไทยหรือเปล่านะครับ มาต่อที่หนึ่ง Account กันแล้วกันนะครับ เขาบอกว่า Dance Performance ที่ยอดวิว หนึ่งร้อย ล้านวิว เร็วสุดคือ เอช วาย แอล ที ทำไว้ประมาณ สิบเจ็ด วัน Money ตอนนี้ สิบสี่ วัน ยอดวิวอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ล้านวิวแล้ว โอ้ยเราจะทุบ คิดมาตลอดว่าใครจะไปทุบคลิปเต้นฮาวได้ Money จ้า มาต่อที่ Account นี้ก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่า Money ลูกสาวแม่ ลูกสาวคนเล็ก หนึ่งร้อย ล้านวิวแล้ว ได้เวลาอีแม่นอนและ Money เธอมันแน่ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ยปั่นยอดวิวให้กับลิซ่านะครับ ไม่หลับไม่นอนกันทีเดียวนะครับ ทะลุร้อยล้านแล้วจ้าร้อยล้านวิวแล้ว น้องมันนี่ไม่มี เอ็ม วี ใดๆ ก็แตกไวจ้ะ คนกดชอบ ห้าจุดแปด ล้านคน ปังสุดๆ มาต่อที่ Account นี้กันแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าในที่สุดลิซ่ามันนี่ก็เดินทางมาถึงร้อยล้านวิว เป็นที่เรียบร้อย ดีใจมากๆ ปังมากลูกสาว มาต่อที่ Account นี้ก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่ามิยอนกับเพลงลลิสา กับเพลงมันนี่อะแง ซายอน comeback อันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อบลิงนะครับ ที่เขาอยากให้มิยอนกับลิซ่าจิ้นกันนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมมีคลิปด้วยนะครับ ไปฟังกันเลยครับ มาต่อที่ Account นี้ก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่านั่งดู reaction เพลง Money เกือบทุกคลิปพูดถึงแต่รองเท้าน้อง คือมันน่ารักมากจริงๆ มาต่อที่ Account นี้ก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่าดูอันบนๆและอันดับล่างๆนะ ที่ล้อ Money ไว้ดิ ตัวเป้งๆระดับโลกทั้งนั้น ขนลุก นี่แค่เพลง B-side ในอัลบั้มที่ไม่ได้รับการโปรโมทที่ไหนเลยนะ ชีมาไกลมาก โคตรเปรี้ยว โอ้โห โคตรเปรี้ยวมากๆเลยนะครับผม มาต่อที่ Account นี้ก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่า Money โดยลิซ่ากลายเป็นเพลงของศิลปิน K-pop ที่ได้อันดับสูงสุดที่สุดในประวัติศาสตร์บนชาร์ต Spotify รายวันของประเทศเยอรมนีนะครับ ก็คืออันดับ สิบสอง นั่นเองนะครับ มาต่อที่ Account นี้ก็แล้วกันนะครับ เขาบอกว่า Money Exclusive Performance Video มียอดวิว หนึ่งร้อย ล้านวิวภายใน สิบห้า นาที ตั้งแต่วันเปิดตัว ขนาดค่ายไม่โปรโมทนะ ยังปังมาก ถ้าค่ายโปรโมทเพิ่มมากขึ้นเนี่ย อาจจะทำให้คนรู้จักมากกว่านี้ก็ได้ และอาจจะมียอดวิวเพิ่มมากขึ้นก็ได้ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับที่ดีเหมือนกันนะครับ ผมก็อยากให้ทางค่าย วาย จี เนี่ยโปรโมทเพลงทุกเพลงของลิซ่าเพราะว่าเพลง Money เนี่ยก็เป็นเพลงแรปที่ผมชอบมากๆเหมือนกัน มาต่อที่ Account สุดท้ายก็แล้วกันนะครับผมที่ผมจะยกตัวอย่างในวันนี้นะครับเขาบอกว่าข้อพิสูจน์ที่งานใดๆของลิซ่าติดเทรนด์อันดับหนึ่งในเอกวาดอร์บ่อยๆ Challenge Money ออกทีวีที่นู่นไปเลย ผมมีคลิปนะครับของคนเอกวาดอร์นะครับที่เขาเต้นเพลง Money ไปชมกันเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับลิซ่าด้วยนะครับผมที่เพลง Money เนี่ยทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวแล้วนะครับก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมชาวบิงอย่างเราๆนะครับก็ดีใจนะครับที่เห็นลิซ่าเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับผมผมไม่อยากให้ลิซ่าเนี่ยเจอดราม่านะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับและอยากส่งกำลังใจให้กับลิซ่าสามารถคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กด Subscribe ช่อง ESSO Channel เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลดีๆนะครับมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ